ใช่พรุ่งนี้ไปดูด้วย คือแบบทุกคนอะ ชอบอ๋อเขามีงานต้องทำฮะใครมีงานต้องทำอ๋อใช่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 ประเด็นก็คือหนูว่างค่ะ ใช่หนูว่างเสมอมาและเสมอไปหนูก็เลยได้คิวอยู่คนเดียวอันนี้เป็นความจริงแต่เราเล่นนะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่าแต่ความจริงคือหนูว่างใช่ค่ะ ใช่แล้วแบบ ทุกคนชอบแบบจำภาพหนูเป็นนักแสดงไปแล้วแบบมิวสิกจะไปสายนักแสดงอะไรเงี้ยทุกคน หนูอยากจะบอกว่าหนูชอบการเป็น idol มากนะทุกคน เหมือนทุกคนชอบแบบมิวสิกแบบจะไปเป็นสายนักแสดงเต็มตัวแล้วสินะอะไรก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ คือหนูอ่ะยังคงชอบการเป็น idol มากๆค่ะหนูชอบมาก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 จริงๆเราก็ไม่เคยพูดเลยเนาะว่าแบบยังไงแบบเราออกไปแล้วแบบเรารู้สึกยังไงกับ BNK อะไรเงี้ยจริงๆแล้วหนูแบบ ชอบการเป็น idol มากๆค่ะหนูบอกเลยว่าหนูจินตนาการวันที่ตัวเองแบบร้องแบบไม่ได้ร้องไม่ได้เต้นคิดไม่ออกเลยแต่ว่า หนูก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ แบบใช้ร่างกายหนักไปหน่อยแล้วแบบเข่าไม่ดี <laughs> เข่าไม่ดีตามเพื่อนจิ๊บไปติดๆเลยนะฮะ แต่ว่ายังไหวอยู่แต่ก็ ถ้าเกิดมากกว่านี้ก็ไม่น่าไหวแล้วค่ะ แต่หนูว่า point หลักๆมันคือแบบ รู้สึกว่ามันตอนนี้วงเติบโตไปแบบไม่ได้แบบที่หนูไม่ได้คิดเอาไว้อะค่ะอาจจะแบบ มันไม่ได้แบบอะไรนะแต่ว่าแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบแบบเพลงแบบ I don't do this อะไรอย่างนั้นอะ แบบ Hello มินนาโกนิจิวะอะไรอย่างนั้นก็ได้หนูแบบชอบอะไรอย่างนั้นมากๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยคาดหวังให้แบบมันมีเพลงแบบน่ารักหรือว่าต้องการให้วงแบบ I don't do this อะไรอย่างนั้นอะ แต่ว่าพอแบบในเมื่อวงแบบอาจจะมาในเวที่แบบหนูรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่เหมาะกับสถานที่นี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าให้คนที่เขาได้ทำตามความฝันได้มาเดินต่อดีกว่าอะไรเงี้ย จะว่าไม่ J-pop ไหมหรอ ก็พูดยากเหมือนกันค่ะแต่หนูรู้สึกว่า อัลบั้มของรุ่นหนึ่งอ่ะมันอาจจะทำให้หนูกลับมารู้สึกแบบเดิมได้นะหมายถึงแบบสัมผัสความรู้สึกที่มันเคยหายไปช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยความรู้สึกที่แบบว่า I don't do this อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าแบบวงไม่ดีนะทุกคนทุกคนแบบวงเขาแบบทำอย่างเต็มที่แล้วเขาพยายามจะแบบให้คนไทยเข้าถึงง่ายๆอะไรเงี้ย หนูก็เลยรู้สึกว่าแทนที่เราจะแบบให้วงเปลี่ยนเราเปลี่ยนดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเราแค่ตามหาแนวที่เราชอบใช่ แล้วหนูก็รู้สึกว่าจริงๆเพลงแนว idol หรือคนแบบว่าเข้าถึงยากด้วยแหละ ใช่พรุ่งนี้เรื่องแอนเข้าโรงแล้ว แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมากในทางที่ดี อยากให้ทุกคนแบบว่าดูใช่ เพราะงั้นหนูเลยคิดว่าถ้าเกิดหนูแบบว่า ออกมาแล้วหนูคิดว่าหนูน่าจะ I don't do this ได้เต็มที่มากกว่านะคะ น่าจะรู้สึก enjoy กับการแบบ I don't do this <laughs> มันดูเป็นแบบคุมโทนไหม I don't do this อะไรอย่างนั้น そうですね มิวสิกอาจจะ ได้ I don't do this แบบเต็มที่ก็ได้ค่ะ